สวัสดีครับ
วันนี้
จะสาธิต เรื่องไม้แขวนเสื้อ
ไม้
ด้วยลวด สายไฟฟ้า
สายไฟฟ้า
เศษ
วัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ
วัสดุอุปกรณ์จะมีค้อนมีคีมมีขวด มีกับเม็ด
วัสดุอุปกรณ์ก็มีค้อน คีมตลับเมตรและขวด ขวดนี่ขนาดเท่าไหร่ขวดนี่เป็นขวด ขนาดใหญ่
ขนาด
นะครับขนาดใหญ่
คนนี้ แต่ว่าข้อนี่ หาเส้น
แล้วก็ลว
ครับ
ดจากสายไฟใช่ไหม
ครับ
เอา
สายไฟพิเศษแล้ว
ตัด ลวด ตัดลวดให้มันตรงๆบอก
ครับ
หลังจากที่ ทำให้มันตรงๆแล้ววัดขนาดเท่าไหร่
เมตร40
เมตร40
เมตร 40
เอาเมตร40โอเคเอาต่อไป ตอนต่อไปก็เอาไปอีกด้านหนึ่ง มาทำเป็นตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
เป็นที่แขวนใช่ไหม
ครับ
เป็นตัวนี้นะครับที่แขวน แล้ววัดจากคอเท่าไหร่วัดจากคอ
4 เส้น
4 เซน
22 เส้น
22 เซน จากนั้นก็วัด
24
24
เออ
22
งามเด้อบัดนี้
คันไทยเบิ่งกันบ่งามดิ นั่งอันนี้รีบทำให้ดู
เออ
อาจจะไม่สวยเท่าไหร่
25
ไม่ได้ขนาดก็ขยับ
เออ อืม
ให้มันเท่าๆกัน
ครับ เอานั่งเงินต้นเนาะ
แล้วก็หมุน มือล้วนๆตัวนี้
มือล้วน
บ่ได้ใส่ครีมจักเม็ดตัวนี้
ๆ มัน
โอ้ได้ตัดทิ้งอยู่
เออ
คันพอดีโพดมันสิเฮ็ดยาก มันสิเกี่ยวยาก
มันเป็นง่ายเกี่ยวง่าย
เสร็จแล้ว
นะ
โอ้โหเสร็จแล้ว
เขาก็มาดัดแปลงจ้ะ
ก็ตกแต่ง เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับโอ้ไม้แขวนเสื้อของลุงวินนะครับขอบคุณลุงวินเขาแคนนะครับ
ครับ
มาเป็นวิทยากรวันนี้นะครับก็ขอจบคลิป การทำไม้แขวนเสื้อจาก ลวดไฟฟ้านะครับเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ครับ